นะครับไฟล์เมื่อกี้อธิบายที่มานะครับ คราวนี้ทำกันจริงๆแล้วนะครับ เอาละเขาบอกว่า สามเหลี่ยม KLM และ KLN มี KL เป็นฐาน เจ้าสามเหลี่ยม KLM นะครับ ความสูงของมัน เท่ากับ 15 หน่วยเนี่ยความสูงของรูปนี้เท่ากับ 15 ดังนั้น เจ้าเส้นนี้ คือ 15 แล้วก็ความสูงของ KLN สามเหลี่ยม KLN เส้นสูงของมันคือเส้นนี้ NU นะครับ อันนี้คือ27 27เขาให้พื้นที่ของ KLM มานะครับ ให้พื้นที่ของ KLM มา รูปนี้เขาบอกว่าพื้นที่ของมันคือ120พื้นที่รูปนี้120อยากได้พื้นที่ของ KLN เราก็ยกมาเลยครับ อยากได้พื้นที่ของ KLN ก็เลยเอา KLN ขึ้นก่อน แล้วก็หารด้วยสูงของมันเนี่ย ถ้าฐานเท่า ก็ให้หารด้วยสูงของมัน สูงของ KLN คือเส้น KU คือเส้น NU นะครับ ส่วนด้วย NU ก็จะไปเท่ากับพื้นที่ของอีกรูปหนึ่งคือ KLM หารด้วยส่วนสูงของมัน ก็คือเจ้า MS พื้นที่สามเหลี่ยม KLN ส่วนด้วย NU คือ27จะเท่ากับ พื้นที่ KLM นะครับก็คือ120ส่วนด้วยความสูงของมัน คือเจ้า MS คือ15งั้นลูกๆก็ย้ายข้างย้ายเจ้า27ไปไว้ฝั่งนู้น ก็จะได้ พื้นที่ ของสามเหลี่ยม KLN แล้วนะครับ120ส่วน15แล้วย้าย27มา คนท่องแม่15ได้ ตัดเลย15 8ได้120ถ้าท่องไม่ได้ก็ค่อยๆเอาแม่5แม่3อะไรก็ว่าไปก็ค่อยๆตัดไปนะครับ ตรงนี้ ออกมาก็ได้216 27 8ได้216ตารางหน่วย ก็จบละข้อนี้ เวลาทำจริงคือแค่นี้เองนะลูก นี่คือแค่ช่วงนี้เองทำจริงคือแค่นี้เอง โอเค งงงสงสัยตรงไหนไหมลูก เออไปฝึกหน่อยนะ